นี่ของพบอ้าวยิงบืตายเออคือร้อยเปอร์เซนต์ปานร้เลยไหงเลยบ่เจ็บไปก่อน เดเดด้าหกสิบแปดนะเสือเสืออะอยู่เลยดีบอสไปลุยเต็มเดตก

So let's make it more fun, shall we? Ôi! Ở này không? Cái này. hey Âu, à, âu à. phóng đi! Âu, hồi cần sửa máy thử thế này hả? Âu, thăm họp à. Em xin này Chạy đi Tu đấy. Cái tu này cũng ở tôi... cũng đấy Đấy, phát kết ใช่เราขาดแพ็กเกจเยอะมากแต่ว่าเราได้มาเยอะมากแล้วตอนนี้ข้าบอน,นั้นเกอดเอาเราริดเอาเราปิดตัวตัวพี่เข้าแล้วพี่ปิดไปนะ Bay lầu Một nét Một nét Ờ, vật chào đi